และวันนี้ค่ะติดตามกับทางด้านนายแพทย์รัฐภูมิชามพูนทรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกอยู่ในสายกับเราค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
คุณหมอคะสถานการณ์ตอนนี้ในพื้นที่พิษณุโลกค่ะมีข้อมูลอะไรต้องการอัปเดตให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบไหมคะ
ครับก็อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับตอนนี้ตัวเลขเราก็ไปถึง171นะครับเนาะแล้วก็ ก็ปกติตอนนี้ณปัจจุบันนี้เราก็จะรายงานผล ทุกวันนะครับวันละครั้งเนาะครับเนาะตัวเลขก็เวลาก็จะอยู่ที่ประมาณช่วง 3-5 โมงนะครับเนาะตอนนี้ทุกท่านก็สามารถติดตามตรงนี้ได้สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยเราก็จะเห็นว่า
ค่ะ
ยอดก็จะอยู่ที่ประมาณ ในช่วง 1,700 1,500 1,300 เนาะครับเนาะเมื่อวานนี้ตัวเลขที่ลดลงมาเนี่ย ทางส่วนกลางทางสาธารณสุขก็มองว่าตัวเลขจริงๆก็อาจจะไม่ได้ลดลงนะครับเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ในช่วงเมื่อวานนี้ก็อาจจะมีการ ตรวจแลบที่อาจจะมีปริมาณลดลงนิดนึงในช่วง เมื่อวานนี้นะครับแต่ยังไงก็ลองรอดูผลของวันนี้ก่อนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราดูตัวเลขเกินหลักพันขึ้นไปนะครับมันเป็นตัวบ่งชี้อย่างหนึ่งว่า สถานการณ์มันก็เป็นไปตามที่เราคาดเดานะครับก็คือระบาดแบบรุนแรงมากนะครับหมายความว่า ตัวเลขตรงนี้มันก็จะเป็นเหมือนระลอกที่หนึ่งก็คือหมายความว่า ตัวเลขขึ้นจากหลักร้อยนะครับแล้วก็จะมาสูงขึ้นหลังจากที่มีการเดินทางหลังสงกรานต์แล้วเนี่ยอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องระวังเลยก็คือหลังจากนี้อีกหนึ่งอาทิตย์นะครับตัวเลขหลักที่อยู่ประมาณ 1,300 ถึง 1,700 เนี่ยนะครับ ถ้าภายประมาณวันศุกร์หน้าหรือว่าวันเสาร์เนี่ยที่จะถึงเนี่ยนะครับศุกร์หรือเสาร์ที่จะถึงเนี่ยถ้าตัวเลข มีการขยับขึ้นไปนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นผลจากการที่เราเดินทางท่องเที่ยวไปในช่วงวันหยุดสงกรานต์แล้วกลับมาแล้วก็ไม่ได้มีการกักกันตัว
อืม ค่ะ
เพราะว่าไม่ได้อยู่ในคนที่มีความเสี่ยงสูงก็ยังไปท่องเที่ยวทั่วไปอยู่นะครับเนาะก็คือหมายความว่า ช่วงสงกรานต์ที่เขาไปเที่ยวกันเนี่ยเขาก็ยังมีความเสี่ยงหมายความว่าไปทำกิจกรรมที่มีความเสี่ยงสูงร่วมกันเพราะฉะนั้น วันศุกร์วันเสาร์นี่ครับเขาจะเริ่มมีอาการ
อืม
วันศุกร์วันเสาร์เขาจะเริ่มมีอาการความหมายก็คือว่าพฤติกรรมช่วงสงกรานต์เนี่ย จะมาเริ่มเปิดเผยในช่วงประมาณวันศุกร์วันเสาร์นี้ครับเนาะแล้ว
ค่ะ
ถ้าวันศุกร์วันเสาร์เนี่ย ตัวเลขมันเพิ่มขึ้นเยอะแล้วเขาไม่ได้มีการเก็บตัวอยู่ในบ้านเส้นไทม์ไลน์ของเขาเนี่ยหลังจากเขากลับมาเขาก็ไปทั่วเลยอีกประมาณ2อาทิตย์
ค่ะ
<laughs> อยู่ประมาณ2อาทิตย์นับจากนี้นะครับยอดก็จะเพิ่มขึ้นไปประมาณ 3-5 เท่า
อื
โอ้โห
หลังวันศุกร์ที่จะถึงนี้คือเราคาดการณ์อย่างนี้นะครับก็คือพูดง่ายผลช่วงสงกรานต์จะเริ่มเห็นการติดต่อเพิ่มขึ้นหรือไม่เนี่ยก็คือพฤติกรรมช่วงสงกรานต์มีปัญหาหรือไม่เนี่ยก็คือจะแสดงผลวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับแต่พฤติกรรมหลังจากที่เขากลับมา1อาทิตย์แล้วเขาอยู่บ้านหรือไม่เนี่ยจะเห็นผลอีกทีประมาณ
โอ้
2-3 อาทิตย์ครับผม
ค่ะโอ้โหอันนี้คือตอนนี้แสดงว่ากำลังลุ้นข้อมูลวันศุกร์วันเสาร์นี้เลยทีเดียวนะคะถ้าเป็นภาพ
ค่ะ อืม
ครับ
รวมของทั้งประเทศตรงนี้นะคะคุณหมอคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าสมมุติเราทำได้ดีเนี่ยตัวเลขระดับพันกว่าเนี่ยครับมันจะนิ่งๆถ้าระดับประเทศนะครับมันจะนิ่งๆต่อไปอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อีกประมาณ 2-4 อาทิตย์แล้วมันจะค่อยๆลดลงเป็นหลักร้อยได้แต่อย่าง
ค่ะ
ของจังหวัดเราเนี่ยครับก็ตัวเลขตอนนี้ก็อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับอยู่ที่ประมาณ 10-30 อย่างที่เราคาดการไว้ว่าด้วยมาตรการทางสังคมที่คณะกรรมการโรคติดต่อโดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดออกมาเนี่ยช่วยทำให้
ค่ะ
ตรงนี้เราเร็วกว่าจังหวัดอื่นๆเขานะครับเนาะ
ค่ะ
บวกกับตัวเลข 10-30 นี่เป็นตัวเลขที่เรา โอเคหมายความว่าเราดูแล้วเนี่ยเป็นตัวเลขที่เราสามารถใช้มาตรการทางสาธารณสุขก็คือควบคุมและก็มาตรการทางการแพทย์ก็คือหมายความว่าโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยพอรับไหว
ค่ะ
โอเคไหมครับ
ค่ะ
แล้วความ
10-30 เนี่ย
ค่ะความร่วมมือของพี่น้องประชาชนค่ะที่มอบข้อมูลให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะคะให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะเป็นยังไงบ้างคะท่านมีกรณีปกปิดไทม์ไลน์นะคะหรือว่าประเด็นอื่นๆอีกบ้างไหมคะหรือว่าเขาให้ความร่วมมือดี
ณตอนนี้ก็คือผู้ป่วยก็ให้ความร่วมมือดีนะครับแต่ก็อยากจะบอกทุกท่านนะครับที่หลังจากกลับมาจากสงกรานต์แล้วเนี่ยทุกท่านที่ไปในที่ที่มีชุมชนแออัดหรือว่าไปในที่ไม่มีกิจกรรมเสี่ยงหรือว่าถึงแม้ว่าถ้าท่านไม่แน่ใจเนี่ยผมแนะนำให้ work from home นะครับทำงานอยู่ที่บ้านนะครับตอนนี้ทางรัฐก็เปิดช่องตรงนี้นะครับสองก็คือควรจะกักกันอยู่ที่บ้านเนี่ยคือแยกจากคนอื่นเนี่ยเป็นเวลา14วันอย่างน้อยๆเนี่ยเราไม่รู้ว่าท่านเป็นหรือเปล่าแต่ถ้าท่านเป็นเนี่ยอีกประมาณวันศุกร์วันเสาร์เนี่ยท่านจะเริ่มมีอาการแล้วครับแต่อย่างน้อยๆถ้าท่านมีอาการเนี่ยท่านก็ไม่ไปกระจายให้คนอื่นหรือว่าในกรณีที่ท่านไม่มีอาการก็ตามเนี่ย ท่านก็ไม่กระจายให้คนอื่นเพราะว่าถึงท่านติดเชื้อท่านถ้าท่านอยู่คนเดียวเป็นเวลา14วันโอกาสที่ท่านจะกระจายให้คนอื่นมันก็น้อยลงเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวตัดสินสำคัญมากๆเลยก็คือหลังจากท่านกลับมาจากต่างจังหวัดที่ไปในจังหวัดที่ท่านไปทำกิจกรรมกันมาช่วงสงกรานต์เนี่ยถ้าท่านสามารถควบคุมตัวเองให้อยู่ในบริเวณที่จำกัดนะครับเนาะการแพร่กระจายเชื้อเนี่ยก็จะลดลงอย่างมหาศาลนะครับเนาะแล้วก็ตัวท่านเองที่หลังจากไปเดินทางท่องเที่ยวมาท่านก็ต้องมีความระวังสังเกตอาการถ้าท่านมีอาการไข้ไอน้ำมูกหรือว่าไม่ได้กินรับรสมีผื่นไข้อย่างที่เขาประชาสัมพันธ์กันเนี่ย
ค่ะ
ให้ท่านรีบมาตรวจนะครับเนาะแต่ถ้าในกรณีที่ท่านไปในสถานที่ที่มีความเสี่ยงสูงหรือว่า ตามที่เขากำหนดเนี่ยแล้วประมาณหลังจากท่านกลับมาแล้วเนี่ยประมาณ5วันเนี่ยให้ท่านรีบแจ้งก่อนนะครับหรือว่าท่านจะแจ้งก่อนตั้งแต่เนิ่นๆก็ได้นะครับแล้ววันที่5ก็จะรับการตรวจนะครับถึงแม้ว่าท่านจะไม่มีอาการแต่ท่านมีความเสี่ยงสูงท่านก็จะได้รับการตรวจครับผม
ค่ะคุณหมอคะจำนวนผู้ติดเชื้อของพิษณุโลก 171 รายตรงนี้มีผู้ป่วยแล้วเนี่ยนะคะนี่เป็นจำนวนผู้ป่วยแล้ว แล้วผู้ที่รักษาหายแล้วมีมากน้อยขนาดไหนคะ
คือเราต้องยอมรับครับตอนนี้ก็เริ่มมีหายนะครับก็คือหมายความว่าเริ่มมีให้ออกจากโรงพยาบาลแล้วเพราะว่า ลอกนี้มันก็จะเริ่มจากช่วงประมาณวันที่3ถึง5เมษายนนะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็จะมีคนที่รักษาครบ14วันแล้วผมอยากให้เห็นตัวเลขภาพแบบนี้นะครับก็คือว่าตัวเลขณปัจจุบันเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ทั่วประเทศก็จะเป็นคล้ายๆกันก็คือหมายความว่าสมมุติมีคนติด100คนเนี่ย
ค่ะ
เป็นคนที่อาการน้อยหรือไม่มีอาการเนี่ยนะครับและไม่มีปัจจัยเสี่ยงอะไรเลยประมาณสัก 70-80 คนนะครับเนาะแล้วก็จะมีอาการเล็กน้อยประมาณ 10-20 คนแล้วก็จะมีอาการที่เป็นปอดอักเสบประมาณ10คนนะครับเนาะในคนที่มีปอดอักเสบ10คนเนี่ยนะครับก็จะมีประมาณ 2-3 คนที่อาจจะมีอาการรุนแรงได้นะครับ 1-3 คนแล้วกันนะครับซึ่งตัวเลขนี้ก็ถูกยืนยันโดยภาพของจังหวัดนะครับตอนนี้เรามี171คนเนี่ยก็เป็นไปตามนี้เลยนะครับว่าเรามีคนที่ต้องใส่ออกซิเจนแบบแรงดันสูงนะครับเกือบซึ่งเนี่ยเกือบจะต้องใส่ท่อครับเนาะประมาณ3คนนะครับเนาะซึ่งตัวเลขก็ตรงไปตามหลักระบาดวิทยา
ค่ะ อ๋อ
ซึ่งคนไข้กลุ่มนี้ถ้ายิ่งเยอะ มาตรการทางการแพทย์ต่างๆ ก็จะทำได้ยากขึ้นนะครับพูดง่ายๆก็คือหมายความว่าต้องใช้ชุดป้องกันเป็นพิเศษเจ้าหน้าที่ก็จะเหนื่อยมากกว่าปกตินะครับเนาะตอนนี้10 ถึง 30 คนเนี่ยเราสามารถจัดการได้ระดับหนึ่งต้องอย่าลืมนะครับหมายความว่าถึงไม่มีอาการแต่ท่านก็ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของเราเนี่ยถึง14วัน
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เราต้องใช้สถานที่มหาศาลเนาะสมมุติเราตีว่าสะสมไปวันละ20 20 10วันก็200แล้วนะครับเนาะ
ค่ะ
ยังไม่ทันได้คนไข้เก่ายังไม่ทันออกคนไข้ใหม่มาอีกแล้วเพราะฉะนั้นด้วยตัวเลขระดับนี้เราควบคุมได้แต่ถ้าสมมติอาทิตย์หน้าตัวเลขเรา ควบคุมได้ไม่ดีเนี่ยก็อย่างที่เราคาดเดาไว้ว่าตัวเลขถ้าสมมติศุกร์เสาร์หน้าขึ้นไปถึง 5-60 นะครับนะไปแตะที่ 5-60 เนี่ยแสดงว่าช่วงสงกรานต์กลับมาเนี่ย ท่านไปมีพฤติกรรมเสี่ยงมาในช่วงสงกรานต์ตัวเลขก็จะขึ้นไปที่ 50 ถึง 70 แล้วอาจจะไปแตะที่100และหลังจากนั้นถ้าคนที่กลับมาช่วงสงกรานต์เนี่ยไม่ควบคุมดูแลตัวเนี่ยก็อีก
ค่ะ ค่ะ
2-3 อาทิตย์ก็ตัวเลขก็จะไปแตะที่ระดับ100 200ครับ
ค่ะตรง
ค่ะเมื่อสักครู่พูดถึงการรักษาขออนุญาตเชื่อมโยงอีกหนึ่งประเด็นนะคะเพราะว่าตอนนี้มีข่าวประชาสัมพันธ์ให้ผู้สูงอายุเนี่ยไปรับการฉีดวัคซีนนะคะได้ที่รพสตอะไรต่างๆนะคะคุณหมอมีอะไรจะประชาสัมพันธ์ถึงกลุ่มผู้สูงอายุที่ต้องเข้ารับวัคซีนโควิด
ค่ะ
-19 บ้างไหมคะ
นะตอนนี้นะครับอย่างนี้ครับหลักการตอนนี้โดยเฉพาะในเขตอำเภอเมืองมีการแจกประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนนะครับที่เข้าใจว่าวัคซีนเนี่ยคือฉีดได้นะครับตัวผมก็ยังฉีดนะครับเนาะเพราะผมก็เป็นด่านหน้าเนี่ยครับเป็นบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยก็สมมุติว่าท่านมีความประสงค์ที่จะฉีดนะครับให้ท่านลงทะเบียนมาเลยครับจริงๆผมอยากให้ประชาชนทุกคนเนี่ยครับในเขตอำเภอเมืองเนี่ยครับลงทะเบียนให้หมดลงทะเบียนเพื่ออะไรครับมันถือว่าเป็นความสมัครใจของท่านหลังจากได้วัคซีนมาปุ๊บทางสาธารณสุขเราจะจัดตามกลุ่มเสี่ยงที่จะฉีดนะครับเนาะแต่อย่างไรก็ตามวัคซีนในล็อตแรกเกี่ยวกับเรื่องซิโนแวคเนี่ยนะครับเนาะก็คือจะในผู้สูงอายุเกิน60ปีก็ยังฉีดไม่ได้แต่จะต้องรอล็อต2นะครับของแอสตราเนี่ยก็จะเริ่มฉีดได้แต่เราต้องมีการลงทะเบียนเพื่อเตรียมความพร้อมจัดกลุ่มจัดการซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ยากกว่าการที่เราเอาวัคซีนมาฉีดนะครับการจัดกลุ่มจัดการให้ฉีดให้ได้ครอบคลุมและก็ปลอดภัยที่สุดและก็จัดความสำคัญว่ากลุ่มไหนควรจะฉีดก่อนเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องจัดการเพราะฉะนั้นการลงทะเบียนก่อนมีความสำคัญมากนะครับแล้วก็เน้นย้ำครับว่าวัคซีนปลอดภัย
ค่ะ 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 แสดงว่าทุกเพศทุกวัยลงได้ ค่ะ
ค่ะคุณ
ทุกเพศทุกวัยลงได้ใช่ไหมคะท่าน
ลงเลยครับ
ค่ะ
ตามข้อบ่งชี้ที่เขาประกาศไปเนี่ยครับคนในอำเภอเมืองเนี่ยคือเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านลงทะเบียนไปแล้วนะครับนะท่านลงทะเบียนไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีการเตือนว่าท่านอยู่ในกลุ่มที่จะได้รับการฉีดแล้วหรือไม่งั้นเนี่ยถ้าท่านไม่มีมือถืออสม.ก็จะไปตามนั่นเองครับ
อ๋อค่ะ
อ๋อ
นั่นหมายถึงว่าหลังจากการลงทะเบียนแล้วก็จะมีการจัดกลุ่มกันอีกทีนึงจัดกลุ่มอีกทีนึงว่ากลุ่มไหนจะได้รับการฉีดวัคซีนก่อนเป็นอันดับแรกถูกต้องไหมคะ
อือฮึ
ครับ
คุณหมอ
ก็จะอยู่ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงหรือว่าเป็นกลุ่มที่เราจะต้องให้ความปลอดภัยเขาเช่น
ค่ะ
กลุ่มที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์นะครับ
ค่ะ
กลุ่มอสม.กลุ่มที่เป็น ตำรวจทหารที่อยู่หน้าด่านนะครับแล้วก็กลุ่มประชาชนที่มีความเสี่ยงว่าถ้าเขาป่วยแล้วก็จะอยู่ในกลุ่มที่เป็นปอดติดเชื้อได้ง่ายหรือว่าเสียชีวิตได้ง่ายนะครับ
ค่ะ ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีการป้องกันที่เป็นความคาดหวังของทุกคนตรงนี้ค่ะจะมีมากน้อยครอบคลุมให้เรามากขนาดไหนคะสำหรับวัคซีนค่ะคุณหมอคะจะถึงประชาชนนอกเหนือจากด่านหน้าแล้วจะมาถึงประชาชนทั่วๆไปได้
ใช่ค่ะ ค่ะ อือฮึ
เมื่อไหร่ยังไงบ้างคะ
ครับเดือนมิถุนาเนี่ยจะมีล็อตอีกล็อตหนึ่งเข้ามาตอนนี้เนี่ยประมาณวันที่23ก็จะมาอีกล็อตหนึ่งนะครับแต่เนื่องจากวัคซีนเนี่ยครับคือจริงๆแล้วตอนตามกำหนดเดิมที่เขาจะส่งวัคซีนชุดของแอสตราเซเนกาเนี่ยเขาจะกำหนดส่งช่วงเดือนมิถุนายนนะครับที่จะมาถึงตามจังหวัดต่างๆแต่เนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้มันก็อย่างที่ทุกท่านเห็นทางรัฐก็แบบว่าเร่งเต็มที่นะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยเนื่องจากบริษัทที่เขาผลิตได้เนี่ยเขาก็ผลิตได้จำนวนเท่านั้นนะครับเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ทางรัฐก็พยายามดูว่ามีช่องทางที่เอกชนจะสามารถนำวัคซีนบางตัวเข้ามาได้เองไหมตอนนี้เขาก็ยังอยู่ในช่วงของการเจรจากันอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยวัคซีนที่ทางรัฐเนี่ยสั่งไว้ให้เนี่ยเพียงพอสำหรับประชากรเราเนี่ยครบทุกคนนะครับเพียงแต่ว่า ระยะเวลาการส่งมอบเนี่ยบริษัทที่เขาผลิตเนี่ยมันก็มีการตามกำหนดที่ระยะเวลาแต่พอได้ปุ๊บเราต้องรีบฉีดนะครับอย่างที่ทุกท่านเห็นภาพว่าพอฉีดปุ๊บมันก็จะช่วยป้องกันในระยะยาวได้นะครับลดความรุนแรงเหมือนที่ภาพที่ท่านเห็นในประเทศอิสราเอลพอเขาฉีดกันเกือบครบทุกคนเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะทำให้การระบาดมันลดลงได้นะครับ
ค่ะยังเป็นความหวังของทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นติดตามข่าวสารนะคะช่องทางการติดตามข่าวสารค่ะคุณหมอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะช่วงท้ายนี้ค่ะ
ครับก็ช่องทางข่าวสารก็สามารถได้จากอันนี้ครับทางประชาสัมพันธ์จังหวัดนะครับแล้วก็ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดในเพจ Facebook หรือว่าทางเบอร์โทรศัพท์นะครับสายด่วนก็สามารถประสานติดต่อมาได้นะครับสำคัญที่สุดนะครับถึงจะมีวัคซีนเราในช่วงนี้ผมฉีดวัคซีนแล้วแต่ผมก็ต้องเว้นระยะห่างล้างมือใส่หน้ากากอยู่ดีเพราะว่าในขณะนี้ประชาชนของเราเนี่ยยังฉีดได้ไม่ถึง 80% ขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยวัคซีนมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งแต่การเว้นระยะห่างใส่หน้ากากล้างมืออันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับและสิ่งอีกอันหนึ่งที่ขอเน้นย้ำนะครับก็คือท่านไปในสถานที่ต่างๆฝากช่วยสแกนไทยชนะนะครับเพราะว่าในกรณีที่สุดท้ายท่านเป็นเนี่ยเราสามารถขอข้อมูลไทยชนะจากส่วนกลางได้เพราะบางทีท่านก็อยากบอกความจริงแต่ท่านลืมว่าท่านไปที่ไหน
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้สำคัญมากนะคะขอบพระคุณค่ะนายแพทย์รัฐภูมิชามพูนทรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ใช่ครับช่วยกันนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณครับขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ